ให้ผู้ขอการเซคออยู่ต้อง hana piggy thai นะคนโอเค ไม่ยังวันนี้เราจะมา สอนวิธีการทำเอ่อทำหน้าปกนั่นแหละ หน้าปกคลิปอะไรทุกคนอ่ะก็คือวิธีการก็คือเราเลือกคลิปมาจากคลิปแล้วคน เข้าเหมือนเดิมเลยก็คือเขียนแค่อะไรวันนี้เนาะ ประมาณแบบเออ ก็เหมือนเดิมเนาะแต่เพียงแค่เราทำปกคลิปแต่แต่ขอไม่ได้นะคน เดี๋ยว เก็บไม่ออกเยอะ อ่านี่เลยโอเค เอากดตรงนี้ทุกคน นี้มา ถ้าใครกดไม่ได้ก็ เพราะว่าทุกคนยังไม่ล็อกอินกับการไลฟ์สดเนาะต้องล็อกอินจากไลฟ์สดก่อนโอเค แล้วก็เลือกมาเลยครับทุกคนว่าจะเอาไหนมา ผมเอาอันที่ผม อ่าอย่างเช่นเราเอาอันไหน อ่ะอันนี้ว่ะเห็น แล้วก็กดมา แล้วก็เราก็กดตามปกติทุกคน แล้วก็กดตามปกติไปแค่นี้ทุกคน เราก็ได้หน้าปกอันนี้แล้ว หน้าปกคลิปแบบง่ายๆเนาะ โอเค ส่วนวิธีการล็อกอินไลฟ์สดก็ถ้าใครที่เล่นโทร ที่ใครทำช่องยูทูบในโทรศัพท์อะคน เราก็สามารถทำได้ทุกคนโอเค ก็คือโดยการก็คือต้องให้มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนก่อนเนาะ ส่วนของในคอมก็จะก็แค่ให้ ให้เก็บเบอร์โทรศัพท์ไปเฉยแค่ทุกคนบ๊ายบาย ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ขอจบแค่นี้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย